พบกับพวกเรา
GameGang
ใครแพ้เกมเนี้ยก็คือต้องปิดช่องไปเลย นึกถึง บุญคุณที่พ่อแม่เราเคยทำให้เราไว้
ไอ้ที่โค้ดไปเลย
ผมแค่จับมือผมก็เซ็นได้แล้ว
ขอไปจับมือก่อน
ดูเหมือนรู้ว่ามึงก็เลวกูก็เลว
เออเออ
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยเฮ้ย
แก๊งแก๊งมาเราจะแก๊งไง
เอานี้ก่อนแล้วกันนี่เอานี้
เอาพี่เดียวมาคุย
เนี่ย
เออมีโล่มีโล่ไง พบกับพวกเรา
GameGang
อาเชิญตัวจ้า
สวัสดีครับผมพร้อมครับ
สวัสดีครับผมออมสินครับ
สวัสดีครับผมบิวเวอร์ครับ
สวัสดีครับผมยินครับ
สวัสดีครับผมเจฟครับ
สวัสดีครับผมบิ๊กบูมครับ
สวัสดีครับผมเล็กครับ มากันแก๊งครับเพื่อนเพื่อนครับวันนี้พวกเราทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คน
ฮะเจ็ดเจ็ดเจ็ดเออ
ครับ เอานั่งนิ่งๆเลยทั้งหมดเจ็ดคนนะครับจะมาเล่นบอร์ดเกมกัน เผื่อใครไม่รู้จักบอร์ดเกมคืออะไรคะน้องยิน เผื่อใครไม่รู้จักเผื่อใครไม่รู้จักเกม
ก็ก็เป็นเกมแบบเกมกระดานทั่วไปแหละแต่ก็จะมีกฎของเขาซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นอวาลอนกัน
แล้วอวาลอนจะเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรครับน้องพร้อม
เกี่ยวกับการทำภารกิจครับมีฝั่งดีฝั่งร้ายแล้วก็ให้เลือกทำภารกิจว่าใครจะไปทำโดยที่ว่าตัวละครเนี่ยจะมีอะไรบ้างครับพี่
ฟังดีนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับเจฟครับ ก็จะมีเมอร์ลินมอร์กาน่าเพอร์ซิวอลนะครับแล้วก็ตัวอีกหนึ่งตัวชื่อตัวอะไรครับผม
ตัวสีดำชื่ออะไรนะ
โมเดสโมเดสตัวโมเดส
เล็กตัวหนึ่งนะครับตัวอะไรครับพี่ออมสินอ่าเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าตัวสุดท้ายคือตัวอะไรมาฟังที่หยิ่นเลยนะครับผม
ก็คือไม่ได้เล่นแต่โยน แต่แต่วันนี้เออทำไมเราถึงเลือกพบพวกนี้ล่ะพี่เลือกสีชมพูเพราะว่าพี่เป็นสาวหวานหน้าพี่หวานขนาดนี้เห็นไหมดูปล่อยผมไปเลย แต่ทำไมถึงเลือกอันนี้ชื่ออะไรนะบิ๊กบูม
ก็ผมชอบครับมันถือง่ายขนาดมือ แล้วทำไมพี่เจฟถึงเลือกอันนี้ครับ
เพราะว่ามันแท่งไฟแบ็คพิงครับผม
จริงว่า
อ่านมาถึงเลือกปืนครับพี่หยิ่น
คุณส่งกันแบบนี้
ก็เลือกไม่ทันเข้ามาแบบมันดูเล็กดีไม่เกะกะโอเคแล้ววันนี้ใครจะเป็น master ให้เกมอ่ะ
อ่านั่นสิ นั่นสิใครอ่ะนั่งกันอยู่เจ็ดแปดคนแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าเรามี master เชี่ยวชาญนะครับผม
อย่าบอกนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไงแป๊บนึงถ่ายรายการอยู่ให้เล่นเออเออเออต่อต่อต่อ
อ่าเรามาตบมือต้อนรับนะครับ master professional ของเรากันดีกว่าครับพี่วอครับผม
ได้ได้ได้
แล้วก็ต้องจัดใหม่อ่ะ
เฮ้ยตื่นเต้น master วันนี้มากสวัสดีค่ะ master
คือตอนนี้เรามีแข่งกัน ทุกคนก็มีรายการของตัวเองใช่ไหม
ใช่
คือเราจะแข่งกันว่าแบบใครแพ้เกมเนี้ยก็คือต้องปิดช่องไปเลย
รายการ
ปิดช่องเลยเหรอ
ปิดช่องไปเลย
อ๋อปิดช่องเลยเหรอก็อย่างพี่กับเจฟอ่ะจะเป็นตัวแทนจากมิสกิน
ใช่ โอเค
บิ๊กบูมของสีจะมาจากตัวแทนจาก Blaster on Tour นะครับ
จำจำชื่อไว้นะครับ
จำชื่อไว้นะฮะ
เดี๋ยวจะไม่ได้เห็นอีกแล้วเขาจะแพ้ไปนะครับ
ผมจากรายการบินว่อนกับบอลบินนะ
เห็นไหมขนาดชื่อรายการตัวเองไม่อยากจำเลย พิธีกรคู่อะไรรู้
ไม่คือถ้าแพ้กันเดี๋ยวจะโดนปิดรายการ
อ๋อ ก็เลยเอาคนรายการอื่นมา
ผมมาจาก Another Boy Story ครับ
และสุดท้ายครับผม
ท้ายมาจาก ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย ครับ
และผมนะครับ กรรมการกลางจากยูฟ่าครับ
วี อาร์ วี เอ อาร์
รับรองว่าสากลแน่นอน
อันนี้ไม่ลำเอียงนะคะไม่ลำเอียงนะคะ
รายการเดียวกันน่ะลำเอียง
ไหมคะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีลำเอียงครับ
ไหนเอียงป่ะดูซิ
เฮ้ย
อ้าวทำไมคุณดาวยุบเลยเว้ยคุณ
โอเคครับ แนะนำตัวกันไปเสร็จแล้วนะครับ เราพร้อมเล่นกันยัง
พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมแล้ว
ผมไม่รู้กติกาอะไรเลยนะครับ
มึงก็ออกไป
โอ้ master
ล้อเล่นล้อเล่นอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ไปชมกติกากันเลย
กติกาเกม Avalon เกมจะแบ่งผู้เล่นเป็นสองฝ่ายคือ ฝ่ายคนดีสีน้ำเงินสี่คน ฝ่ายคนร้ายสีแดงสามคน คนร้ายสามารถรู้ได้ว่า ใครบ้างที่เป็นพวกเดียวกัน แต่คนดีจะไม่สามารถรู้ได้ ยกเว้นตัวละครพิเศษนั่นคือเมอร์ลิน สามารถรู้ตัวคนร้ายได้สองคน แต่จะไม่สามารถรู้ได้ว่าใครคือมอร์เดสและเพอร์ซิวอลสามารถรู้ได้ว่าใครคือเมอร์ลิน แต่ด้วยความสามารถพิเศษของมอร์กาน่าตัวละครฝ่ายคนร้ายที่สามารถปลอมเป็นเมอร์ลินได้ จะทำให้เพอร์ซิวอลสับสน ว่าแท้จริงแล้วใครกันแน่นะ ที่คือเมอร์ลิน เกมจะแข่งขันกันทั้งหมด ห้ารอบ ผู้เล่นที่ได้รับมงกุฎจะเป็นคนรับผิดชอบ เลือกคนไปทำภารกิจตามจำนวนของแต่ละรอบ เมื่อได้คนที่ทำภารกิจแล้ว ผู้เล่นทุกคนจะมีสิทธิ์โหวต approve หรือ reject ถ้า approve มากกว่าจะได้ไปทำภารกิจ ถ้า reject มากกว่าหรือเท่ากัน จะถือเป็นโมฆะและให้เลือกคนทำภารกิจใหม่ หากโมฆะครบ ห้ารอบ เกมจะจบลงด้วยคนร้ายเป็นฝ่ายชนะ หลังจากโหวตเสร็จ ผู้เล่นที่ได้ไปทำภารกิจ จะได้การ์ดมาสองใบ นั่นคือการ์ด success ที่ทำให้ภารกิจสำเร็จ การ์ด fail ที่ทำให้ภารกิจล้มเหลว โดยผู้เล่นฝ่ายคนดีจะลงได้เพียงการ์ด success ส่วนฝ่ายคนร้ายสามารถเลือกลง success หรือ fail ก็ได้ ในแต่ละรอบ ถ้าผู้ทำภารกิจของการ์ด success ทุกคน ภารกิจก็จะสำเร็จและฝ่ายคนดีจะได้แต้ม แต่หากมี fail แม้แต่ใบเดียว ภารกิจก็จะล้มเหลว และคนร้ายก็จะได้แต้ม ยกเว้นในรอบที่ สี่ เท่านั้นที่จะต้องใช้การ์ด fail สองใบ ในการทำให้ภารกิจล้มเหลว หากภารกิจล้มเหลวครบ สาม ครั้ง ฝ่ายคนร้ายจะเป็นผู้ชนะในทันที แต่ถ้าภารกิจสำเร็จครบ สาม ครั้ง ฝ่ายคนร้ายยังมีโอกาสพลิกเกมกลับมาชนะได้ ด้วยการเปิดตัว assassin และให้คนร้ายทายว่าใครคือเมอร์ลิน หากฝ่ายคนร้ายทายถูก คนร้ายก็จะเป็นฝ่ายชนะ
อ่าทุกคนเข้าใจกติกาใช่ไหมทุกคนคิดว่าเกมนี้ใครจะเป็นแบบผู้ชนะมันต้องเป็นทีมใช่ไหมทีมที่ชนะครับ
ใช่ แต่จริงๆอะไม่ให้เป็นทีมหรอกพี่มาคนพี่แบบคนเดียวก็ได้พี่ชนะพี่เก่ง
แสดงว่ายังไม่เข้าใจกติกาถ้างั้นไปดูกติกากัน เข้าใจยัง
พี่อ่านมาไปกินหมูกระทะกัน
ยังไม่ได้เล่นสักที
อ่ะมายังไงคะ master กติกาเป็นไงครับ
อันนี้มาเรื่องนี้เลยเหรอ
แลกเปล่า
อ่ะ
มา
แลกเปล่า
ก่อนจะเล่นนะครับ ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าไพ่เนี่ยของทุกคนเป็นอะไร
รู้แล้วค่ะ
เรามีบทลงโทษของทีมที่แพ้ รอเล่นจบเกมก่อนนะครับ รู้เลยว่าลงโทษอะไร ทุกคนหลับตาครับผมหายใจเข้าครับ หายใจออก นึกถึงบุญคุณที่พ่อแม่เราเคยทำให้เราไว้ ครับว่าท่านแบบรักเราแค่ไหน
acting coach ไปเลย
ตัวร้ายสามตัวลืมตาครับ Assassin มอร์กาน่าแล้วก็มอร์เตสลืมตาครับ มองกันนะครับสามคนนี้เป็นทีมเดียวกัน ซึ่งต้องทำภารกิจให้ไม่สำเร็จนะครับอ่าตัวร้ายสามตัวนะครับ มองกันเสร็จแล้วหลับตาครับครับผมคราวนี้ Assassin กับมอร์กาน่าชูนิ้วโป้งขึ้นครับอืม <laughs> โอเค เมอร์ลินลืมตาครับ
เมอร์ลิน
มองไปที่นิ้วโป้งของ
เมอร์ลิน
คนร้ายสองคนนี้นะครับ โอเคครับ ชูแล้วนะครับ
ชูแล้วค่ะ
โอเค อ่ะคราวนี้ถ้าเมอร์ลินมองเสร็จแล้วนะครับ เมอร์ลินหลับตาครับ Assassin เอานิ้วโป้งลง เหลือแต่มอร์กาน่าไว้ แล้วก็เมอร์ลินเอานิ้วโป้งขึ้นครับ เพอร์ซิวอลลืมตาขึ้นครับ อ่ามองนิ้วโป้งสองคนนี้นะครับ คนใดคนหนึ่งเป็นเมอร์ลิน คุณต้องช่วยคนนั้นนะครับ คุณต้องช่วยเมอร์ลินนะครับ อ่า คราวนี้ทุกคนเอานิ้วโป้งลง เพอร์ซิวอลหลับตาครับ ทุกคนลืมตาครับผม
ใช่ไหมที่เรา
ได้
อย่าบอกใครนะ
อย่า
บอก
ใช่ไหมใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหม
ใครนะ
เราจะทำการสุ่มคนเริ่มเล่นคนแรกนะครับ โดยการโยน แล้วก็
โยนมงกุฎ
ใช่มงกุฎหัว ชี้ที่ใคร คนนั้นเป็นคนเล่นคนแรกแล้วก็วนกันไปนะครับหนึ่งสอง
อ่า
อ่าบีเวอร์ครับ
มาเริ่ม
มอบตำแหน่งเลยมอบตำแหน่งมอบตำแหน่ง
เริ่มคุณจะเลือกใครไปทำภารกิจครับ
มันฉลาดนะเว้ย
ผมเอาตัวตัวผมเองก่อนเพราะว่าผมเป็นคนดีแน่นอน
เฮ้ยทำไมมั่นใจอ่ะ
เนี่ยดูออกแล้ว
ดูออกแล้วมากเลย
ดูออกแล้วดูออกแล้วเร็วดูออกแล้ว
ผมเลือกพี่เล็กผมเลือกพี่เล็กอีกคนหนึ่ง
อ้าว
ผมกับพี่เล็กสองคน
ได้ได้มา
เอาวัดกันเลยว่ายังไง
อย่างน้อยมีซีนแล้วอย่างน้อยมีซีนแล้ว
อ่ะมาครับแอปพูไหมทุกคนอ่ะผมแอป
โอเค
แอปพูต้องแอปพูก่อนเลย
อ่าตาแรกคงจะไม่มีอะไรหรอกภารกิจแรกนะครับ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ เฮ้ย
รู้จักกันหมด
เฮ้ย success ค่ะ
ต่อไปนะครับวนทางด้านวนทางด้านซ้ายนะครับ
นะครับผม
มี moment moment
เออนี่แบบ present ตัวเองหน่อย
พี่สิง
อ๋อโอเค
ซิงซิงกาซองซิงกาซอง
ก็เอาผมไปกับพี่เจฟอะผมรู้ใจกันอยู่แล้ว
เฮ้ย
แค่เชื่อใจอะ
งานคู่อ่ะ
รอบแรกเห็นแล้วว่าเป็นยังไงเอากูไปไม่ผิดหวัง
ไม่ก็ก็รู้อยู่แล้ว
อยากเช็คคน
ก็รู้อยู่แล้วไม่ต้องพูดอะไร
ยินฟังนะอย่าลืมว่าถ้าเกิดมันเลวอ่ะมันก็ลง success ได้
อ่า
อาจจะคุณเลวก็ได้ใครจะไปรู้
พูดมาก
แต่เมื่อกี้พี่เล็ก
อาจจะว่าพี่เป็นคนเลวดี
เมื่อกี้พี่เล็กเข้าไป
เออ
พี่เป็นคนดีดูสายตาพี่ดิ
โอ้โห
ตาแข็ง
ตากำ
งั้นผมเลือกพี่เล็กก่อน
อ่า
โอเคสอง
แล้วก็เอาตัวผมเอง
เฮ้ย
บริสุทธิ์
อีกคนนึง
ทุกความบริสุทธิ์เขาไม่ได้วัดที่ตรงนี้
วัดที่อะไรครับ
ตาข้างบน
พี่พร้อมไม่ได้พูดเลย
สายตา
ไม่พูดพูดเยอะไม่ได้พูดเยอะไม่ได้
แต่ที่พี่ลืมตามาเมื่อกี้พี่เจอพร้อมนะ
ไม่ได้
ไม่ต้องพูดพี่ไม่ต้องพูดอะไรก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคนดี
พูดเยอะไม่ได้
เอาผมเชื่อใจคนที่เล่นไม่เป็น
เออ
จะยังแบบว่าไม่ไม่ค่อยมีเหลี่ยมเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยเปียวมาแน่นอน
ตอนที่พี่ได้ครั้งแรกพี่ได้เป็นการที่ชนะ
โอเคสามคน
อ่ะแอบพูดมา
อ่ามา
มาแอร์ผูกมาโอเคมา
สรุปนะครับแอปพูกันหมดเลยใช่ไหมครับ
เออ
เดี๋ยวนะคนกันมั่วไปหมดเลยตอนนี้
ใช่ไงพี่เห็น
เดี๋ยวมันต้องมีสามใบป่ะพี่วอพี่วอสี่ใบ
เออมีหลายใบอ่ะ
เออมีห้าใบ
เดี๋ยวกติกาใหม่
ไม่ได้เกมเหรอไม่ไม่
เฮ้ยผมผมต้องแก้ไขเวลาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังหายนะ
มันพลาดไปเลยใช่ไหม
ระวังหายนะ
แล้วแล้วกติกาของเกม
โอเคฮะ
ย้อนไปไกลอย่างวะ
ย้อนไกลพอแล้วกติกาเกม
ย้อนย้อนไปอีกทีทุกคนแก่แก่หมดแล้ว
อ่า
โอ้ยเราต้องเล่นให้มัน เนี่ยถ้าไม่เสียเวลาอีมือนี่นะอีมือลินตายแล้ว ต้องใส่มงกุฎด้วยค่ะ
ใบแรกเลยครับ
เฮ้ย ซักซีดเฮ้ยซักซีดซักซีดซักซีด
เอาแล้วพี่เล็กเรียกหรือเปล่าพี่เล็ก
มีคนเร็วหนึ่งคน
เฮ้ย
ไม่มีลูก
ถัดไปอ่ะเอาเป็นเตลนะครับผม
จากการที่วิเคราะห์มาแล้วนะฮะ
กูเจสกู
ผมสิ
เฮ้ยทำไมแบบวิเคราะห์ยังไงครับ
คิดว่าน่าจะได้กลิ่นความดี
แปลว่าคนอื่นไม่ดี
กลิ่นไม่ถึงฮะ
เจ๊เลย
โควิดเบอร์
ไม่ถึงมามาโหวตยังแอปพูดไหม
จะเจ็บเลย
พูดไป
โอ้โห
แอปพูป่ะ
อ่าพูดไปพูด
ถ้าคนดีแล้วต้องต้องช่วยกันฮะ
ดีเจ
ครับ
ไปพูไปพูจะเช็คคนจะเช็คคน
ถู
อ่ะ
ไปครับ
ภารกิจ
มาฮะ เอาไปขวางเอาไปขวาง
มึงต้องกล้าเล่น ไม่จะมึงต้องมึงต้องแบบนี้ ไม่มันตีถือมึงต้องกล้าเล่น
เนี่ยสองคนนี้คนเลวว่าดูสนิทกันดูเหมือนรู้ว่ามึงก็เลวกูก็เลว
เออเออ
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยไอ้เหี้ยของจริงว่ะของจริงว่ะ
ของจริงว่ะเอาลงไปเลย
มือมึงสั่นเลย บอกเลยว่า
พอพูดด้วยพอพูดด้วย คนที่เงียบๆอย่างเงี้ย
มันทำไม
นอน
รู้ป่ะทำไมเงียบไม่ได้ซื้อ ad รายการอะไรด้วยบอยสตอรี่ไม่ได้ซื้อ ad
ถ้าเกิดอยากให้พร้อมพูดนะครับ สามารถติดต่อโฆษณาได้นะครับ
ไม่ธรรมดาธรรมดาแบบคิวงานผมเต็มแล้วผมเจียดมาให้เฉย
งานไม่ต้องติดต่อพร้อมแล้วครับ พร้อมงานเต็ม
งานเยอะเกิน
แล้วนะพร้อมงานเต็มแล้ว
บอกเลยนะครับว่ามีคนแบบคิดผิด
เฮ้ยจริงเหรอ
เลือกไว้ใจคนผิด
เฮ้ย
เอาดี โอเคกูมั่นใจแล้วกูมั่นใจแล้ว
เลือกกูถ้ามึงไม่เชื่อมึงเปิดใบนี้ได้
มันพูดเหมือนตัวเองเป็นเมอร์ลินเลยเนาะ
มีใครจะขายอะไรไหมครับ
พี่มีขายแม่พี่ขายข้าวโพดต้มอยู่ไหม
ลอง
ต่อไปนะครับ
พี่มีอะไรที่ทำให้ผมมั่นใจ
พี่พูดเยอะไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันตกเป็นเป้า
อ่ะพี่
มา
เจ๊เลย
เอาพี่บีเวอร์พี่บีเวอร์ใช่ไหม
มา ต้องเอาพี่ต้องเอาพี่
พี่เป็นคนดีแล้วลูก
พี่เล็ก
ถึงแม้หนูจะวางพี่ พี่ก็ต้องลง success
เชื่อพี่พี่เล็กพี่เล็ก
ดูถือดาบต้องเป็นสวิน
ยังไงก็คนดีพี่อ่ะ
โห reject แบบนี้
เจอกันหมดเลยครับ
โอ้ก็ก็ไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนคน
อืมเป็นคนพี่เล็ก
พี่เล็กเลือก
ในในฐานะ
ฐานะ
พี่ก็จะเลือกตรงเนี้ยบ่อยแล้วพี่เลือก
เลือกผมเนี่ย
พี่
เลือกผม
ยา
เห็นดาบปะ
เลือกผม
เลือกผม
ไอ้ผมมีโล่ผมมีโล่อะ
ดาบ
ขอมีโล่นะ
ผมมีโล่
เห็นดาบปะเออเห็นดาบปะ
ไม่ดาบนะ
ผมว่าผมจะผมจะไม่พูดเยอะแล้วนะ
พี่ดูโง่ตัวเกมนั่นแหละ
ก็ก็ก็รู้ก็รู้
เลือกคนนั่นแหละ
หาอะไร
ในฐานะที่เราอยู่รายการมิจะกินด้วยกัน
นี่ไงชื่ออะไรนะพี่เลือกตู้เซฟ
เจฟ
พี่เลือกเจฟ
สุดยอด
ผมเลย
เชื่อเชื่อสิ
กุมารทองอยู่ภายกระซิบอยู่ครับ ผมเลย
นั่งใส่นะ
นั่งใส่นะ
โอ้พี่เล็ก
พี่เล็ก
พี่เล็ก
พี่เลือกหนึ่งสองใช่ไหมหนึ่งสองแล้วพี่เลือกฝั่งนู้นมันดีกว่า
เออ
เพื่อเฉลี่ยกันแบบ
ใช่ใช่
น้องๆให้
อ่ะดูดาบกับโล่ดาบกับโล่
ดาบกับโล่มาด้วยกัน
ดาบกับโล่
เชื่อผมสองคนนี้เขาเป็นคนเลว
ใช่
เนี่ยกูพูดแล้วเนี่ยกูจะโดนฆ่าตาย
อ่ะเลือกพร้อม
ไม่เอาพี่บีเวอร์อย่าเอาพี่บีเวอร์
ผม เออต้องเชื่อผมดิ
เชื่อลองผมสัก
ดูอุปกรณ์ดูอุปกรณ์
เชื่อผม
ผมมีนี่
เชื่อผม
มีดาบ
ครั้ง
เชื่อผมสักครั้ง
ดูสีอ่ะดูสี
จบจบเลย
ขอพูดพี่ต้องเชื่อพี่ออมสิน
อ่ะออมสิน
อ่า
มาแอปพูเลยแอปพูเลย
แอปพูฟเลยถ้าถ้าคนดีเขาก็ต้องแอปพูฟ
แอปพูแอปพูแอปพู
ไม่อีกคนหนึ่งใครอ่ะ
มึงไง
ไม่มีสี่คน
ถ้าพี่เป็นคนดีพี่ต้อง
ก็พร้อมไง
อ๋อพร้อมไง
ถ้าพูดอยู่แล้วธรรมดา
คนกูชอบสวน
ถ้าใคร
ขอขอสวนนะไม่มีไม่มีใคร reject
ถ้าใครโกหกในยิบกาคะแฟนๆก็ดูแล้วกันว่านิสัยเขาเป็นยังไงนะ
มันเป็นเกมพี่มันเป็นเกม
รีบเลยรีบเลยรีบเลย
โอเคครับโหย
เอออ่าอ่าลุ้นลุ้น
ได้ชนะแล้วอันนี้
โอเค
เลือกคนถูกเห็นปะ
มาคนต่อไปครับ mission สุดท้ายเป็น
ก็เป็น
ตัดสินนะครับ
มึงรู้ต้องถ้ามึงรู้จริงก็ต้องรู้ว่ากูเป็นคนดี
ผมขอเลือกนี่
อ่ารู้ดี
ผมขอเลือกพี่ออมสินก่อนเพราะว่าดาบต้องมากับโลก
อ่าถูกต้อง
คนต่อไปผมขอเลือกพี่เล็ก
เฮ้ยพี่เหรอ
ใช่
เฮ้ย
ไม่ผมอยากให้พี่ได้ซีนได้เห็น
อ๋อ
เอาเข้าไป
นึกว่ารายการกูเลยนะตะกี้นึกว่าเล็กแก๊งเลยนะเออ
แล้วก็คนสุดท้ายผมจะเอาพี่หยิน
มันต้องสี่คนปะ
เพราะผมมั่นใจคนนี้
เปลี่ยนใหม่ไหมเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนได้มึง มึงเชื่อกูหน่อย
คุณจะเอาใครออก
เอากูออกทำไมกูเป็นคนดี
เฮ้ย
ต้องเชื่อใจ
เออต้องเชื่อใจ
ผมขอจับมือคุณก่อน
เฮ้ยไม่มีเหงื่อไม่มีเหงื่อ
ได้อะไร
ใช่
ไม่เลิกลัก
เอ้ย
มึงจับมือกูก่อน
ไปผมขอไป
มึงจับมือกูก่อน
ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนเลย
จับมือพี่
เอาอยากอยากได้
ไม่จับไม่จับ
ขอขอเปลี่ยนขอสลับขอสลับสองคนนี้ ผมแค่จับมือผมก็เซ็นได้แล้ว
เออ
โอเคผมเอาเอ่อเอาพี่เล็กเจฟพี่ออมแล้วก็ผม
อ่า
แอปพูไปดิ
ไม่เสียแรง
อ่า
แอปพูไป
แอปแอป
แอปแอป
<laughs>
โอเคครับแจกไพ่ครับมีเยอะกว่า
โอเคครับ
ทิ้งเลยทิ้งทีเดียวเลย
ทิ้งทีเดียวเลย
โอ้โห
โยนอย่างนี้เลยเพลิบอย่างนี้เลย
ของมันแน่อยู่แล้ว
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยครับท่านผู้ชมคดีพลิก
มึงดีใจเอาทำไมมึงเป็นโจร
ไม่กูเล่นมึงเป็นโจร
อ่าทุกคนครับอ่าตัวร้ายเปิดไพ่ครับถ้าเกิดในเมื่อคนดีชนะคนร้ายยังมีสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือเลือกแทงเมอร์ลินให้ถูก assassin ครับเปิดไพ่ขึ้น
เลือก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 เลย
คุณจะต้องเป็นคนแทงเมอร์ลิน
อ่าตอน two fail ใช่ไหมพอมัน one fail อ่ะแล้วพอพี่วอลพูดอ่ะพี่พร้อมหน้าเสียเลยพี่พร้อมเยอะ
ไม่คือพร้อมกับเจมอะคนใดคนหนึงเป็น possible
หรอ
คนใดคนหนึงเป็นเมอร์ลิน
เออแม่งสองคนนี้แหละแต่ว่า
ไม่เลือกพี่เป็นเมอร์ลินบ้างเหรอ
ไม่ไม่ไม่
พี่เด็กไม่ควรถือโล่
พี่จะเป็นฝ่ายแบบตามพร้อม
ทำไมอ่ะ
อะไร
เฮ้ยไอพร้อมมันจะเป็นคนรู้ว่าใครเป็นใครจากตามเมื่อกี้ก็รู้แล้วว่า
แต่ว่าแต่ว่ามันเลือกกูนะเว้ย
ใช่แล้วก็แล้ว
มันจะไม่อาจจะไม่มั่นใจมึงตอนแรกว่ะ
จริงมึง
แต่มันเป็นเมอร์ลินมันรู้
จริงจริง
ตอนแรกพี่พร้อมคิดว่ามันเป็น two fail ไงพอพี่วอลพูดว่าเป็น one fail อ่ะพี่พร้อมหน้าเสียเลยนะตอนเลือกพี่วอล
น่าเสียยังไงวะ
เอาหน้าพี่แกอยู่เงี้ย
วิเคราะห์เก่งเลยมึงเก่งที่สุดสีหน้าเก่งมากเนี่ยกูเนี่ยแหละเมอร์ลิน
แล้วอีกอย่างพี่แกจะสื่อสารกันได้ไง
ใช่มึงจริง
แต่ว่าไม่แต่ว่าไอ้เนี่ยมันแบบมีความแบบอยากพิสูจน์เราสองคนมา
เดี๋ยวก่อนเมอร์ลินจะรู้ใครบ้างนะรู้ว่าใคร
เมอร์ลินจะรู้สองคนนี้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไอ้เจฟอะแต่เจฟมันสงสัยกูสองคน ถ้าเกิดจริงๆมันต้องรู้ตั้งแต่แรกแต่มันไม่น่าสงสัย
ผมก็รู้สึกว่าตาที่ผมได้อะพี่พร้อมแบบดูแบบเชื่อใจผมแปลกๆแบบบอกให้เลือกให้เลือกใครอะไรเงี้ยพี่เจมส์หรือเปล่า
ใช่มึงจริง
เขียน
หรือว่าเป็นคนที่เรามองข้ามไป
พี่ออม
เออเห็นป่ะเห็นป่ะเออเออ
จริงมึงจริงเลือกเลย
แต่เขาเสนอหน้าอย่างนี้ก็คือไม่ใช่แล้วแหละ
อ่าแล้วแต่ อาจจะเป็นไอ้แก่ห้าวก็ได้แล้วแต่
พร้อม
ได้
เฮ้ยเฮ้ย
พี่พี่เอาช่องไอ้บินบอนกับบอลบินเป็นประกัน
เฮ้ยแทงมึง
ไม่ไม่อย่าไม่
เปิดมาเปิดว้าไอ้เหี้ยเฮ้ยได้แล้วกูบอกแล้วบอกแล้ว
ไงบอกแล้ว
กูบอกแล้ว
กูบอกแล้วกู
โง่ค่ะชาวบ้านโง่ค่ะทหารค่ะไม่เกี่ยวกับทำกันเธอค่ะพี่เคยบอกแล้วว่าคนเล่นเป็นน่ะจะชนะตาแรกตลอด
ครับสรุปนะครับก็คนดีชนะนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคนดีนะครับ
เมื่อกี้แข่งไข่ก็แพ้อะ
เออแข่งไข่ก็แพ้ไม่ใครได้ดูกูเลย ไปพร้อมมันพูดเยอะเกิน
อ่ะสรุปมีกี่รายการที่ต้องปิดคะ
คือไม่รู้อ่ะ
ก็มี
แต่ว่า
เอ็ม เอ วาย ปิดด้วยนะ
เกมเนี้ยก็คือต้องปิดช่องไปเลย
ถอนตัวจากรายการ
เอาเหรอเออว่ะไม่น่าเนี่ยไม่น่าปิด
ปิดปิดรายการนี้
ปิดรายการนี้
ปิดรายการนี้
ปิดรายการ
เนี่ยปิดไปเลยเกม gamegang ปิดแล้ว
แล้วเกมแก๊งเรา
จบแล้วครับคนที่จะโดนลงโทษนะครับก็จะมีบีเวอร์ครับยินแล้วก็น้องบิ๊กบูมครับผม และบทลงโทษนะครับจะเป็นอะไร ไปชมกันเลยครับ
ในฐานะที่พวกเราเป็นผู้ชนะแห่งเกมนี้ เดี๋ยวข้างบ้านด่า
โทษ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 
ไม่ต้องเบาเดี๋ยวข้างบ้านด่าเดี๋ยวเราจะกลายเป็นผู้แพ้เพราะข้างบ้านด่าเราในฐานะที่พวกเราเป็นผู้ชนะในเกมนี้ๆช่วยพูดหน่อยได้ไหมหัวรองเดียวช่วยพูดหน่อยนะวันนี้พวกเราเลยจะมาลงโทษผู้แพ้ด้วยวิธีแบบอัศวิน
ใช่จริง สะสมด้วย
นั่นก็คือ เราใช้ดาบของ assassin
ใช่
ในการทิ่มให้ตาย ท่านเมอรินครับ
ครับผม
เราจะให้ท่านเป็นคนเลือกอุปกรณ์ในการทำโทษเขาอย่างหนึ่งนั่นก็คือระเบิด ใช้ลูกแก้วของเมอรินในการทำโทษด้วย
ครับ
ลูกแก้วมีอะไรบ้างเนี่ย
ลูกแก้วมีทั้งข้างในลูกแก้วมีทั้งน้ำเปล่า
แล้วก็
ช็อกโกแลต
แล้วก็
น้ำแดง
แล้วก็
แป้ง
แล้ว
หมดแล้ว
โอเค
มาคนแรกบีเวอร์ ไม่ใช่ ในฐานะที่เจ้านั้นเป็นมอเดส เจ้าเป็นผู้ร้ายสุด เจ้ามีอะไรจะพูด
ข้านั้นมีผู้ที่เป็นคนสั่งการอยู่เบื้องหลัง
ใคร
เป็นหัวหน้าที่สูงที่สุดในเหล่าวายร้าย
คือ
อนันต์หว่อง
ไม่ต้องกลัวโดนคนละลูกให้ท่านมือดินเป็นคนเลือก
เออ
ท่านเชิญหยิบลูกแก้วท่านได้เลยไป
สีชมพูแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยโอเคเอานี้แหละ
นายนายเลือกแล้วนายเลือกแล้ว
เจ้าไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนตอนนี้
อะไรเนี่ยคุณดมกลิ่นอะไรเนี่ย
ข้าเป็นข้าเป็นชาวบ้านข้าจะลงทันเจ้าเอง เพราะว่าข้าคือประชาชน
หนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ย อันนี้กูทำให้เขาเปลี่ยนหรือกูเปลี่ยนด้วย ในฐานะที่เจ้าเป็นเมอร์เดสเจ้าก็ต้องโดนเนี่ยแหละเลือดอาบด้วยเลือด ข้าบอกเลยว่าเนี่ยคือเลือดของเหล่าทหาร
พูดไปเรื่อยกัน
นับ
ชาวบ้านสาม
สองสาม
ขอเชิญลูกแก้วในฐานะเจ้าเป็นโมอาน่าอ่ะจัดการมันเจ้า
จัดการ
assassin
เอาเลย
หนึ่ง สอง
เหมือนมันจะเบากว่านะ
เออ
เอาช็อกโกแลตอันก็ได้ช็อกโกแลตอันก็ได้เขาทำมาแล้วเราใช้ให้หมด
อันนี้เป็นรางวัลของคนชนะ
อ่าจัดการเลยฮะอ่า
ไม่มีชุดเปลี่ยน วันนี้ก็สนุกสนานกันสนุกสนานกัน
กูเห็นแล้ว
ไม่มุมเศร้าเลยอ่ะ
โอ้ย สำหรับบทลงโทษในวันนี้ก็สนุกสนานกันไปเปียกปอนกันไปนะครับผม
gamegang นี่ก็คือจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาร่วมกันเล่นบอร์ดเกม
อืม
มาร่วมกันสร้างแบบ moment ในการเล่นเกมสร้างความสามัคคีแต่จริงๆก็คือแอบทะเลาะกันเออ
เออ มีแต่เอ้ย
อืม เออ อืมแบบเนี่ยเหมือนกูโดนโทษจริงๆไง
สำหรับครั้งหน้านะครับ ก็อยากให้ฝากติดตามรายการ gamegang ของพวกเราด้วยนะครับ ใครจะมาก็รอติดตามนะครับผม ซึ่งจะเป็นเกมอะไร เราก็ยังไม่รู้ป่ะ
ใช่ต้องรอติดตามเลยว่าแขกรับเชิญเป็น
อ่ารอดูกันอีกที
เออใช่
ใครจะเล่นเกมอะไรและจะ
ใช่
อืม
มีบทลงโทษยังไงต้องรอติดตามเลย
ครับผม
ใช่ จะมีย้อนเวลาอีกไหม
อ
ก็มาดูกัน
ื
นะครับผมก็
ม วันนี้ถือว่าสนุกสนานนะสนุกสนานนะตรงกับ
มาคอยดู อ่าใช่
อืม
อาวารอนของเราเทปหน้าเป็นเกมอะไรต้องรอติดตามเลย
ครับ
ใช
บอกเลยว่าสนุกแน่นอน
่
ก็ฝากช่อง rookie ไปด้วยนะครับผม
ครับผม
เราทั้งหมดก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าทุกวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนนะฮะ
ใช่แล้วครับผม
เวลาหกโมงเย็นฮะทาง Rookie Thailand กดไลค์กด Subscribe และกดแชร์รอไว้เลยจ้า
อีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง
อะไรจ๊ะ
กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกันด้วยนะครับผมเพื่อติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับขอบคุณครั
เอ อ
คร
บ
เจอกันใหม่ค่ะบ๊าย
ับ
บ๊ายบาย
บาย